วันหยุดจากการทำงานสิถอดชุดราชการหันหน้า ลงท่ง ให้คนบ่รอดอกเด้อแม่นวลอนง สิพาน้องลงท่ง ลุยงานเกษตรนำกัน
สวัสดีตอนเช้าวันหยุดครับ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันเสาร์ที่ 12 มีนาคม 2565 ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ เกษตรวันหยุดภานุ วันนี้ก็จะพามาดูการทำไผ่ออกหน่อนอกฤดูนะครับ เป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ สามารถทานสดได้นะครับ เราก็แต่งกิ่งสางกอก่อนนะครับ ปกติกอไผ่ก็จะรกแบบนี้นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนมีนาเราก็จะเร่งไผ่ออกนอกฤดูนะครับ ทำการแต่งกิ่งสางกอให้เขาโล่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อย ให้เขาขาดน้ำก่อนนะครับ ปล่อยให้ไผ่ขาดน้ำ เป็นการสางกอ แล้วก็ไม่ต้องให้น้ำนะครับ รอให้ใบเขาหล่นสักระยะหนึ่งนะครับ ประมาณ 7-15 วันนะครับ เราก็จะอัดน้ำนะครับ เข้าไปเพื่อที่จะเร่งให้ไผ่ออกหน่อนะครับ ไผ่ได้น้ำแล้วก็จะออกหน่อในลำดับต่อไปนะครับ อันนี้เป็นพาชมตอน ก่อนออกหน่อนะครับ เป็นการ before after นะครับ ก่อนทำหลังทำนะครับ ตอนนี้ เราก็สางกอครบ กับทุกกอแล้วนะครับ ยังไม่ได้ให้น้ำนะครับ ปล่อยให้แห้งนะครับ ปล่อยให้แห้งแบบนี้ก่อน จะสังเกตได้ว่า ยังไม่มีหน่อนะครับ ยังไม่มีหน่อ เดี๋ยวจะรอติดตามชม ในตอนต่อไปนะครับ อัดน้ำแล้วก็จะ มาดูว่า กี่วันนะครับ หน่อไม้บงหวานเพชรน้ำผึ้งของเราจะออกหน่อนะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็พา ชม ก่อนนะครับ เราจะปล่อยให้ดินแห้งแบบนี้เลยนะครับ ไม่ให้น้ำนะครับ ปล่อยให้ดินแห้ง นะครับ สางกอแล้วก็ปล่อยให้ ดินแห้งนะครับ แล้วค่อยจะอัดน้ำทีเดียวนะครับ เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับทำ ไผ่ออกนอกฤดูนะครับ ถ้าเราอัดน้ำเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยใช้ฟางคลุมนะครับ ใบเขาก็จะเขียวนะครับ ถ้าใบเขียวแล้วก็จะเริ่มออกหน่อได้แล้วนะครับ ส่วน ช่องว่างระหว่างกอที่เราปลูกก็จะเป็นอ้อยนะครับ อ้อยเมอริชาร์ดนะครับ ก็เริ่มแตกหน่อแล้วนะครับ นี่ก็เป็น ปลูกอ้อยเสริมเข้าไปนะครับ เราต้องทำแบบเกษตรผสมผสานนะครับ เพื่อที่จะได้ มี ผลิตผลทางการเกษตรของเราออกจำหน่ายนะครับ ส่วนในร่องน้ำก็จะเป็นหอยเชอรี่สีทองนะครับ หอยเชอรี่สีทองก็ ขยายพันธุ์เร็วเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็พามาดูไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ส่วนมะพร้าวน้ำหอมในสวนเราค่อยดู ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจกันเช่นเคยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ